ว่ายน้ำเนี่ยช่วยเรื่องความสูงหรือเปล่า โหคำถามเนี่ยตอบยาก เรามาดูกันอย่างนี้ว่าในสองแง่มุมนะ เออว่ายน้ำเนี่ยทำไมมันช่วยให้บางคนเนี่ยสูงเพิ่มขึ้น และในอีกมุมหนึ่งก็คือทำไมว่ายน้ำสำหรับบางคนถึงไม่เห็นจะสูงขึ้นเลย อันนี้ถ้าน้องลองสังเกตนักกีฬาว่ายน้ำก็จะเห็นเลยว่าเขาค่อนข้างได้เปรียบนะบริเวณช่วงไหล่ช่วงหลังแขนเนี่ยนะคะ ซึ่งการเอ็กซ์ไซส์เนี่ยนอกจากที่จะได้เรื่องของกล้ามเนื้อแล้วเนี่ยเอ็นข้อต่อต่างๆเนี่ยก็ได้รับการเอ็กซ์ไซส์ด้วย ซึ่งพี่โหน่งเคยย้ำมาตลอดเลยนะคะว่าในช่วงที่ร่างกายเรากำลังเจริญเติบโตเนี่ยในช่วงวัยรุ่นเนี้ยนะกระดูกมันไม่ได้ยืดอย่างเดียวไงนะคะ กล้ามเนื้อเอ็นข้อต่อมันต้องยืดตามด้วย กระดูกมันก็จะยิ่งแบบเติบโตได้ดีไงนะในระหว่างที่เราฝึกซ้อมเนี่ยมันก็จะช่วยให้ร่างกายเนี่ยสามารถที่จะหลั่งโกรทฮอร์โมนเพิ่มมากขึ้นนะ เรารู้อยู่แล้วนะเจ้าโกรทฮอร์โมนเนี่ยมันจำเป็นมันสำคัญสำหรับการเจริญเติบโตทางด้านโครงสร้างของร่างกายนะคะ นี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำไมนะนักว่ายน้ำถึงแบบโอ้โหสูงเอาสูงเอาฮอร์โมนก็หลั่งดีขึ้นนั่นเองนะคะเอาละค่ะ คราวนี้มาถึงอีกมุมหนึ่ง มุมที่น้องบางคนนะคะ หรือว่าหลายๆคนที่เขา ว่ายน้ำอยู่เป็นประจำ บางคนว่ายมาตั้งแต่อายุ สิบ ขวบจนตอนนี้ สิบเจ็ด สิบแปด แล้วก็คาดหวังว่าจะสูงก็ปรากฏว่า เอ๊ะทำไมไม่เกิดอะไรขึ้น การออกกำลังกายประเภทว่ายน้ำ ถ้าน้องลองสังเกตให้ดีมันจะไม่เหมือนกับการที่น้องวิ่งใช่ไหมไม่เหมือนกับการที่น้องแบบปั่นจักรยานนะ เพราะตรงเพราะตรงนั้นอาจจะมีแรงต้านมีแรงโน้มถ่วง แต่ว่าว่ายน้ำเนี่ยมันเป็นการออกกำลังกายแบบเรียกว่าแบบบนบนพื้นที่ไร้น้ำหนักเนี่ยเพราะเราอยู่บนน้ำนะมันก็จะมีสภาวะที่ไร้น้ำหนัก ถ้าเรากระโดดเชือกเนี่ยนะทุกครั้งที่กระโดดเราจะเกิดการสั่นสะเทือนใช่ไหมที่จากเนี่ยตั้งแต่แบบ ปลายเท้าส้นเท้าขึ้นมานะสะโพกเอวเลยนะคือคือมีการสั่นสะเทือน ซึ่งมันจะช่วยให้กระดูกได้รับการเอ็กซ์ไซส์นะช่วยในกระบวนการ remodel ของกระดูกเขานะคะแต่ว่าว่ายน้ำเนี่ยมันจะไม่เกิด การสั่นสะเทือนไปถึงกระดูกแบบนั้นไงนะคะซึ่งตรงนี้ก็อาจจะเป็นจุดที่ทำให้เรียกว่ากระดูกไม่ได้รับการเอ็กซ์ไซส์เต็มที่ก็ได้นะคะก็เลยทำให้แบบกระตุ้นได้เฉพาะกล้ามเนื้อก็กลายเป็นว่าโอ้กล้ามเนื้อเราแข็งแรงมากเลยนะแต่กระดูกเราไม่ยืดไม่ยาวเพราะฉะนั้นแก้ยังไงล่ะก็จำเป็นที่จะต้องออกกำลังกายประเภทอื่นด้วยให้น้องลองสังเกตให้ดีนะว่าบางทีเนี่ยเราออกกำลังกายประเภทบางอย่างมาตั้งนานเลยนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเราเห็นว่ามันไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเราลองปรับนะเราลองเปลี่ยนไปทำอันนู้นอันนี้บ้างเฮ้ยผลลัพธ์มันดีขึ้นนะคะนี่มันคือเกิดขึ้นแบบไม่ได้บอกว่าเฮ้ยนานๆเกิดขึ้นนะมันเกิดขึ้นกับหลายๆคนดังนั้นพี่หน่งถึงได้จัดว่าเวลาที่เราออกกำลังกายเพื่อที่จะเพิ่มโอกาสความสูงเนี่ยไม่ได้หมายความว่าน้องต้องมีเวลา สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะก็ประมาณเนี่ย ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีคือเป็นมินิมัมให้ได้นะและใน ยี่ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเนี่ยก็คือพยายามที่จะทำสัก สองสาม อย่างนะคะ จากที่พี่โหน่งดูแลน้องๆที่มาเข้าโปรแกรมเร่งความสูงกับพี่โหน่งนะการออกกำลังกายแบบผสมผสานเนี่ยจะค่อนข้างได้เปรียบ แล้วก็เพิ่มโอกาสที่จะให้น้องเนี่ยเขาสูงขึ้นโอเคอะไรนะอ๋ออยากรู้เรื่องของโปรแกรมเร่งความสูงคือต้องบอกตามตรงเลยนะคะว่าน้องๆสามารถที่จะสร้างโปรแกรมเร่งความสูงได้ด้วยตัวเองนะคะแค่ดูคลิปที่พี่โหน่งเนี่ย มีอยู่ในช่องสังเวียนสูงวัยซึ่งพี่โหน่งพยายามที่จะครอบคลุมในหลายเรื่องซึ่งจะช่วยให้น้องเนี่ยสามารถที่จะเอาไปปรับนะใช้ได้นะคะแต่เคสที่น้องเขาจะมาเข้าโปรแกรมเร่งความสูงกับพี่โหน่งเนี่ยจะเป็นเคสกระดูกแก่ค่ะน้องเขาจะมีภาวะที่แบบเป็นหนุ่มเป็นสาวเร็วแล้วก็ตอนนี้มาอยู่ในช่วงที่เรียกว่าต้องเร่งสูงแล้วเพราะว่าอายุกระดูกเราเนี่ยเกินอายุจริงแล้วก็ใกล้กระดูกปิดแบบนี้ค่ะเราก็จะต้องมาปรับแก้ในหลายเรื่องนะคะถึงแม้ว่าอาจจะเรียกว่าไม่ฟันธงเต็มที่ว่าจะช่วยในเรื่องของความสูงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่พี่โหน่งเชื่อว่าเขาเอื้อประโยชน์สำหรับในเรื่องของกล้ามเนื้อเอ็นข้อต่อต่างๆแล้วที่สำคัญมันคือ skill นะทักษะของการมีชีวิตการเอาตัวรอดในกรณีที่ยามคับขันนะคะขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามฟังคลิปนี้กันก่อนจากพี่โหน่งมีคลิปนึงมาแนะนำค่ะสำหรับน้องๆที่อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะการกระโดดเชือกเนี่ยจะช่วยเรื่องของความสูงไหมเช็คคลิปนี้เลยค่ะแล้วเรามาเจอกันใหม่กับพี่โหน่งสังเวียนสูงวัยในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ